สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับ แนวทางดาวโจนส์คืนวันอังคาร ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังเนาะของคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ว่าผลออกอะไรบ้างนะสำหรับ ดาวโจนส์ดาวโจนส์ปิดบวกนะคะ เปิดลบแต่ว่าปิดบวกนะ ปิดหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์สองสาม หนึ่งสองศูนย์สองสาม พี่น้องจับให้ศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์หกเลยนะคะ แล้วก็สองสาม สองสี่ สองห้าสองหก ขาดไปสองสามนะ อันนี้ก็จับพลาดไปแต้มหนึ่งนะคะ จับพลาดไปแต้มหนึ่ง แต่จริงๆพี่น้องก็ผิดเองค่ะ พี่น้องเห็นนะ มันก็จกตาพี่น้องอยู่ค่ะ อีสองสามเนี่ยเห็นอยู่ มันมี มัน มันออกมาอยู่เห็นค่ะ แต่ว่าพี่น้องมองข้ามไปด้วยความที่คิดว่า สองสามไม่น่าจะมา เพราะว่ามันสถิติที่ผ่านมา สองสาม มันไม่เคยออกไงคะ และทีนี้พี่น้องก็เป็นมองหน้าลบ ก็นึกว่ามันจะลบ เพราะว่าเมื่อวานมันเปิดลบเนาะ แล้วตัวเลขตอนนั้นมันก็ยังลบอยู่ พี่น้องก็คิดว่าเออมันน่าจะหน้าลบ ทีนี้พี่น้องก็เลยไปมอง อ่า ทำไมถึงมองข้ามสองสาม ก็ตรงที่ว่า สองสาม หน้าลบน่ะ มันคู่กับอะไรนะ พี่น้องเลยมองว่ามันไม่น่าจะมาคู่นี้ แต่ไม่ได้มองหน้าบวกแต่ว่าอีสองศูนย์เนี่ยพี่ปกตินะ พี่น้องก็ชอบอยู่แล้วเนาะ วันไหนวันไหนก็ชอบจับอยู่แล้วอีสองศูนย์เนี่ย ไม่ได้มองค่ะ เนี่ยอีสองสามเนี่ย สองสามสองศูนย์นี่มันมันก็จกตาพี่น้อง <laughs> แต่พี่น้องมองข้ามมันไป ต้องขอโทษมากๆเลยนะคะสำหรับดาวโจนส์คืนวันจันทร์นะคะ อันนี้ก็พลาดไปเสียดายนะคะ พลาดไปแต้ม ไปจับสองสี่สองห้าสองหกเลยสองสาม นะคะ ทีนี้ดาว วี ไอ พี ดาว วี ไอ พี นี่ก็หลุดนะคะ พี่น้องให้อ่าสี่กับสามไปนะ มันออกสี่เก้าหกแปดสอง สี่เก้าหกแปดสอง อันนี้ก็หลุดไปนะคะสำหรับดาว วี ไอ พี ดาว วี ไอ พี นี่พี่น้องไม่ได้นี่นะก็คือแบบลุ้นเล่นๆนะ อันนี้ไว้ลุ้นเล่นๆค่ะ สนุกสนุกเบาๆนะคะ ทีนี้เราก็มาดูของวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มีนาคมกันนะคะ พี่น้องจับคู่ให้ก็จะมี ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สามหนึ่ง นะคะ หนึ่งหก หกศูนย์ แปดเก้า ห้าหนึ่ง สองสอง สามสาม เก้าห้า แล้วก็เก้าเจ็ดนะคะ หลักร้อย หลักร้อยน่าจะมาหนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ห้านะคะ อ่า เมื่อวานหลักร้อยพี่น้องก็จับเข้าเนาะ หลักร้อยลืมดูไปนะคะ หลักร้อย หลักร้อยหนึ่งนะ ของเมื่อวานนี้ ของวันอ่า ของวันจันทร์ ก็เข้าแค่หลักร้อยนะคะ อ่า พี่น้องจับให้อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ห้า เนาะมันก็ออกหนึ่งสองศูนย์หลักร้อยพลาดไปนะคะ อ่าทีนี้ หลักร้อยหนึ่งนะคะหนึ่งสามสามหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์ศูนย์หกศูนย์ห้าเก้าห้าแล้วก็ห้าเก้าเจ็ดนะสำหรับหลักร้อยนะคะ ถ้าไม่ชอบที่พี่น้องจับให้ก็ลองเอาหลักร้อยไปจับใส่เองตัวที่เราชอบนะและทีนี้ก็ เหมือนเดิมค่ะสิบสองคู่สิบสองคู่ไปกลับก็ยี่สิบสี่แต่อันนี้มันมีเบิ้ลสองตัวนะคะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ต้องกลับใช่ไหม วันก็เท่ากับวันอังคารนี้มียี่สิบ ยี่สิบสองคู่เนาะ อ่ะยี่สิบสองคู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบไปกลับก็ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองคู่นะคะจัดหมดเลยค่ะอันนี้จัดหมดเลยวันนี้ก็มาแนวเดิมนะคะบวกบวกลบลบบวกบวกลบลบ ในนี้ก็เหมือนเดิมค่ะพี่น้องจัดให้เหมือนเดิมก็คือ อ่าคู่ลบนะคะคู่ลบแล้วก็มีคู่บวกด้วยถ้ามันปิดบวกก็จะมีบางตัวที่เป็นคู่กันฉะนั้นอยากให้จัดหมดทุกตัวนะคะอันนี้ กันพลาดนะไม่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 เน้นดีกว่าเนาะว่าต้องตัวไหนนะอันนี้จัดหมดเลยนะคะยี่สิบสองคู่ นะ อ่า สวยๆค่ะ ส่วนดาววีก็เอาไว้ลุ้นกันเล่นๆเหมือนเดิมนะคะ ให้เด่นเจ็ดกับเด่นเก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้านะสำหรับ ดาว วี ไอ พี นะคะ ทีนี้เราก็มารอลุ้นกันเนาะสำหรับ ดาวโจนส์ก็ออกเวลาตีสามห้านาทีเวลาไทยนะคะ สามทุ่มห้านาทีเวลายุโรปนะคะเรามารอลุ้นกันสนุกสนานพูดถึงเมื่อวานพี่น้องก็ลุ้นนะแล้วมันก็ เกือบจะออกของเราแล้วนะบนล่างด้วยคือหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดค่ะมันออกมาแล้วและใกล้เวลาจะปิดแล้วเหลืออีกแค่หนึ่งสองนาทีเอง พี่น้องก็ลุ้นว่าอย่าดีดเลยไม่งั้นก็ได้บนล่างค่ะหนึ่งสี่กับหนึ่งเจ็ดนะของเมื่อวานนี้นะคะมีหนึ่งสี่กับหนึ่งเจ็ดด้วยมันดีดออกมาแล้วค่ะอ่าแล้วมันก็สุดท้ายแล้วมันก็ดีดปิ้งไปแล้วก็มาเป็นตัวปิดนะคะตัวปิดอ่าหนึ่งสองศูนย์แล้วก็สองสามโอ้ ใจสลายเลยค่ะตื่นเต้นมากเลยสำหรับดาวโจนส์นะคะใครที่ชอบลุ้นดาวโจนส์ก็ห้ามพลาดนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ฝากไว้แค่นี้นะคะตื่นมารับทรัพย์กันทุกคนบ๊ายบายขอบคุณค่ะ